โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะพาไปดู Battle Pass ใหม่ของ Valorant นะครับ เป็นอะไรนะ Episode หก Act สาม ปะน่าจะใช่นะ ซึ่งตอนนี้เหมือนทางเนี่ยไม Valorant Leak New นี้เขาจะปล่อยภาพหลุดออกมานิดนึงแล้วนะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่แล้วนะ เรามาดูกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมั่งสำหรับ Battle Pass Episode หก Act สาม นะ น่าจะเป็นเซต Radiant Entertainment นะครับ ที่เป็นแบบพวกปืนแบบตู้เกมสมัยก่อนอะไรเงี้ย คนน่าจะรีวิวไปเยอะละ เรามาใส่ใจกับอันนี้ก่อน เรามาใส่ใจกับ Battle Pass ของเราก่อน มา นี่ อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพนะ ผมรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ Player Card นี่ จะมีประมาณนี้เลย จะมีอะไรเนี่ย หุ่นยนต์แม็กกำลังพังอยู่ หุย อันนี้สวยเนี่ย เป็นซามูไรว่ะ แล้วก็จะมี เค เจ กำลังซื้อของอะไรอยู่ มีตู้คีบ แล้วก็หุ่นยนต์อะไรสักอย่าง เห็นมีฝรั่งบอกว่า มีฝรั่งเหมือนตั้งข้อสงสัยไว้ว่าแบบ agent ใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คล้ายๆเกโกะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตู้คีบสีทองนะ อันนี้น่าจะตรงท้าย Battle Pass หรือเปล่าที่อันเนี้ยที่เราเก็บครบอะประมาณนั้น แล้วก็อะไรเนี่ยก็อดซิลล่าเหรอ <laughs> อะไรไม่รู้ แล้วก็นี่จิ้งจอกเก้าหาง อันนี้น่าจะเป็นเซต skin ใน Battle Pass นะ แล้วก็ไวเปอร์เหมือนกำลังทดทดลองอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ทีม Valorant อันนี้ทีมวัยรุ่นเลยเนี่ย Killjoy Neon Phoenix Jett แล้วก็เหมือน Chamber Chamber เหมือนกำลัง control หุ่นอยู่นะครับ นั่นแหละเหมือนควบคุมหุ่นอยู่ แล้วก็โดรนของ Skye กับ เอ้ย โดรนของ Skye เฮียเลยเหรอ เออเป็นโดรนของ Sova กับนกของ Skye ชนกันนะ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจแฮะ เหมือนคุ้นๆว่ะ เหมือนเป็นอะไรตัวอะไรสักอย่างที่ต่อสู้กับทีม Valorant อะเออ ผมเคยดูในเรื่องมาผ่านๆนะ โอเค เราไปดูกันต่อไปเลยแล้วกันอ่าส่วนต่อไปนี่เป็น buddy นะ อี พี หก อันนี้ผมว่าน่าจะแจก แล้วก็มี buddy pig ค้างคาว จิ้งจอก แล้วก็ตัวอะไรสักอย่างกำลังดึงสตรอเบอรี่อยู่อ่ะฮะ แล้วก็เอ่อรถ รถแบบอุ้ยคันใหญ่เลยบิ๊กฟุตอะไรเงี้ย กี้นะครับคุกกี้หลายรสอุ้ย อันนี้สวยว่ะ เป็นเหมือน map ย่อมๆอ่ะ เหมือนโมเดลเล็กๆนะ แล้วก็เหมือนโล่อะไรสักอย่างหนึ่ง โล่หรือหน้ากากวะ <laughs> ผมดูไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นรถบิ๊กฟุตทองนะครับ ไป ไปอันต่อไป โอเค ต่อมานี่จะเป็นสเปรย์นะทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นสเปรย์เจ็ต เจ็ตขัง <laughs> ขังคนไว้ แล้วก็สเปรย์ฟินิกกับร่างมาน่าจะเจอ เค โอ สเปรย์เอ่อโอเมนละลายก็อดซิลล่าหมี เศษ <laughs> เฮ้ย อันนี้ใช้ล้อเลียนได้ดีเลยนะ แล้วก็โอเมนกำลังกำลังถู map อะไรสักอย่าง น่าจะเป็น map อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็ <laughs> คิวจอยกดกดไข่นะครับ ตอนเพื่อนกำลังกู spike เนาะ แล้วก็แชมเบอร์ แชมเบอร์โชว์บัตรเครดิต อันนี้น่าจะเป็นสเปรย์ใน Battle Pass นะ น่าจะเป็นตัวไอ้ซามูไรเมื่อกี้หรือเปล่าที่โผล่มา เออ น่าจะเป็นโล่เมื่อกี้ เออ โล่เมื่อกี้ แล้วก็แมว แล้วก็เฟดกำลังวางแผน แล้วก็อันนี้เหมือนบีทกำลังจะออกม่านของฮาร์เบอร์มานะ เออ แล้วก็จิ้งจอก แล้วก็สมอง โอเค ต่อไปเรามาดูปืนกันบ้างดีกว่า อันนี้นี่ภาพโดยรวมนะครับ จะเป็น นี่ จะเป็น Frenzy Guardian เชอร์ Marshal แล้วก็อะไรวะ Stinger ใช่ ส่วนนี่จะเป็นมีดนะ จะเป็นมีดในนี้ผมคิดว่าแอนิเมชันมันน่าจะเหมือนค้อนนั่นแหละ เหมือนค้อนเหมือนขวานอะส่วนต่อไปนี่นี่เลยของเด็ดใน part นี้เลยผมบอกเลย ดูดิไอ้เหี้ยผมว่ามันมันสวยนะเว้ย สวยกว่า part นี้อีกเออ part นี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก เอาจริงอะ อันจะเป็น skin Bulldog นะครับ แล้วก็คลาสสิกเนาะ แล้วก็จัด แล้วก็ Phantom นะเฮ้ยผมรู้สึกว่า Phantom หน้ามันยาวๆแฮะ แต่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ ดูลวดลายอะไรพวกนี้ ต่อมาก็นี่แหละครับ ปืน ปืนย้อมแมว มีให้เลือกสีสีประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนอันนี้สเปรย์สเปรย์อันนี้ผมคิดว่าน่าจะใน part หรือเปล่าวะผมไม่รู้เหมือนกันนะบาซูก้าแบทเกอร์สเปรย์อ่านผิดขออภัย โอเค มันจะมีหนึ่งอันนะครับที่แบบที่มันขยับได้นะ ก็มีอีกอันที่ขยับได้ ก็คืออันนี้นะ ไอ้สมองเนี่ย เห็นปะ <laughs> มันจะเหมือนมีมีมนึงเว้ยที่แบบมันจะเป็นคนยืนหันมามองเราอะแล้วก็ชูสองนิ้วปุ๊บ แล้วก็หายไป เออ ประมาณนี้แหละ นี่ก็พวกปืนอะไรทั่วไป นี่เหมือนมีคนตั้งข้อสงสัยนะครับว่าอันนี้เหมือนจะเป็น agent ใหม่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคสำหรับข่าวด่วนในวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันครับทุกคน